สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ได๋มีแอปพลิเคชันสำหรับคนขี้เหงามาฝากค่ะ ชื่อว่าแอป Tinder นั่นเองนะคะ แอป Tinder เนี่ยเป็นแอปที่ใช้สำหรับหาเพื่อนใหม่หรือว่าคนรู้จักใหม่ๆนั่นเอง ตอนนี้เขามีฟีเจอร์วิดีโอคอลเพิ่มเข้ามาค่ะทุกคน เราก็สามารถคุยเห็นหน้ากับเพื่อนๆได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะวิดีโอคอลคุยกันได้นะคะเพื่อนๆ เราจะต้อง match กันก่อนค่ะ หลังจากนั้นจะมีแชทให้เราคุยกัน ส่วนด้านบนนะคะจะเป็นโหมด Face to Face จะต้องตอบรับทั้งสองฝ่ายก่อนนะคะ ถึงจะคุยกันได้ และเมื่อเราคุยกันเสร็จแล้ว ก็จะมี feedback กลับมาค่ะว่า เราอยากคุยกับเพื่อนคนนี้ต่อหรือเปล่า หรือว่าไม่อยากคุยแล้ว ก็จะมีปุ่มให้เรากด yes หรือ no ค่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยในวิดีโอคอลนั้น เราสามารถกด report ได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับผู้ใช้งานเนี่ยก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนิดนึงนะคะ อย่าให้ไปส่อถึงทางลามกอนาจารหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายโดยเด็ดขาดนะคะ ยังไงก็ขอฝากแอป Tinder ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ